มุกดาสุดจึ้งเดินพรมแดง งานประกาศสุพรรณหงส์ล่าสุดสาวมุกดานรินทร์รักษ์คู่จิ้นสุดฮอตของหนุ่มเข้มหัสวี ได้มาเดินพรมแดงในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 32 ซึ่งงานนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียว แต่มากับพระเอกของภาพยนตร์ที่ตัวเองเล่นด้วย อย่างหนุ่มลุคอิชิคาวะและสาวเฟรมวันเดอร์เฟรมอีกด้วยนั่นเองค่ะโดยต้องบอกเลยนะคะว่าสาวมุกดามันในลุคที่แอบเซ็กซี่ ลูกไม้ซีทรูแต่ก็ยังมีความปิดบัง ไม่โชว์ความขาวออร่ามาให้เห็นมากนัก แต่มีความสดใสและหน้าสวยของสาวมุกดาที่ทำให้ทุกคนต่างตกหลุมรักสาวมุกดาอย่างง่ายดายแน่นอนค่ะว่าครั้งนี้สาวมุกดาเองก็แต่งตัวสุดจึ้งสมเกียรติจริงๆค่ะ จนทำให้สาวมุกดาเองได้โพสต์ภาพกลาง IG พร้อมกับภาพบรรยากาศที่ถ่ายกับเพื่อนๆ ซึ่งดูน่ารักมากๆ แต่งานนี้สาวมุกดาให้แคปชั่นเป็นอิโมจิรูปหัวใจสีดำไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรกันคะเนี่ยชุดก็ใส่ชุดสีขาวแท้ๆไม่น่าหัวใจสีดำเลยนะคะ แต่ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ สาวมุกดาก็เป็นสาวเท่ผสมหวานดูมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียว จึงได้ใจทุกคนไปเต็มๆรวมไปถึงหนุ่มเข้มด้วยหรือเปล่าคะว่าแต่เมื่อไหร่สาวมุกดาและหนุ่มเข้มหัสวีจะได้มาออกงานอีเวนต์คู่กันอีกคะคิดถึงโมเมนต์สุดน่ารักของคู่นี้แล้วเพราะต้องบอกเลยว่าเวลาคู่นี้อยู่ด้วยกันดูน่ารักและจิ้นเกินใครมากๆเลยล่ะค่ะจึงได้รับการจิ้นตลอดกาลจากแฟนคลับนั่นเองแต่แอบสงสัยนะคะว่าที่สาวมุกดาแต่งตัวมิดชิดขนาดนี้เพราะหนุ่มเข้มห่วงความเซ็กซี่ของสาวมุกดาหรือเปล่าคะเริ่มแอบคิดแล้วนะคะเนี่ย สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า